ปิตาอริลาภะปิตาแปลว่าพ่อเจ้านายผู้ชาย คนที่รักเคารพให้ความนับถือกันเหมือนญาติผู้ใหญ่ อริคือปัญหาคืออุปสรรคความ เสียหายคดีความ โดนข้อครหาโดนใส่ร้าย ลาภะลาภผลผลประโยชน์ ดาวดวงของใครที่อยู่ในปิตาอริลาภะ โดยพื้นดวงแล้ว หากได้อะไรเข้ามาดีๆเป็นทุกขลาภครับถ้าเป็นลาภะเป็นลาภที่ได้มาดีๆเป็นอริเป็นทุกขลาภผลประโยชน์ที่เกิดขึ้น ยิ่ง มีมากเท่าไหร่ยิ่งมีปัญหามากเท่านั้นตามมีมากเท่าไหร่เพราะเป็นปิตาครับลาภะปิตามีมากมีมากเท่าไหร่มีปัญหาตามเพราะเป็นอริ เพราะลาภผลมีปัญหาได้ลาภมาก็เป็นทุกขลาภพื้นดวงเดิมใครก็ตามหากได้ลาภ โดยส่วนใหญ่แล้วข้อมูลเราเก็บไว้ลาภะอริได้ลาภจากของใต้โต๊ะสิ่งที่ต้องเร้นลับ ข้อผิดกฎหมายนั่นจะเป็นลาภทางด้านนั้นลาภดีๆไม่เกิดขึ้นครับ ดวงจรใดก็ตามปีใดเป็นดวงจรอยู่ในปีตาอริลาภะปีนั้นๆทำอะไรก็จะส่งเสริมได้แต่ต้องในสิ่งที่เป็นสิ่งผิดกฎหมาย การหมกเม็ดการปิดบัง ถึงจะได้มันมา แต่เวลาได้มาแล้วในที่สุดต้องมีเหตุมีอันเป็นไปต้องเสียหายได้มาชื่นชมก็ไม่นานนักมีเหตุเดือดร้อนเกิดขึ้นตามมาด้วยเช่นกัน